จารึกรอยไทยวันนี้ค่ะ ประเด็นมาจากทีมงานสถานีวิทยุมอปัตตานีในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะนำเสนอเรื่องของประวัติบุคคลนะคะที่มีผล เด่นนะคะเรื่องของวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นตอนที่นำเสนอบุคคลที่มีบทบาทในการก่อตั้งวงดนตรีพื้นเมืองนะคะของโรงเรียนวัดสุวรรณากรอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะวงอาเนาะบุหลันนะคะเป็นประวัติของอาจารย์วชิรพันธุ์ ภู่พงษ์นะคะเดี๋ยวไปติดตามจากทีมงานสถานีวิทยุมอปัตตานีนำเสนอในเรื่องนี้ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า คลื่นอาสาเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมชายแดนใต้ ในสารคดีชุด แลฮัสลาตัน ส่องวัฒนธรรมชายแดนใต้
จากบทบาทครูผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้แก่ลูกศิษย์ประกอบกับความรักและความหลงใหลในการเล่นดนตรีพื้นบ้าน สู่การสร้างกลุ่มเยาวชนสืบสานศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านชายแดนใต้ในนามวงอาเนาะบุหลัน ครูวชิรพันธุ์ ภู่พงษ์หรือครูต้ำ ครูชำนาญการโรงเรียนวัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเดิมสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีสาขาวิชาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเริ่มเข้ารับราชการครูในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ณ โรงเรียนบ้างบางราพาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและย้ายมายังโรงเรียนวัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ระหว่างการรับราชการครูในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครูต้ำยังได้มีโอกาสร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกในวงบุหลันตานีซึ่งเป็นวงที่ก่อตั้งขึ้นจากโครงการอบรมศิลปะการแสดงดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งนั่นเป็นการจุดประกายครั้งสำคัญที่ทำให้ครูต้ำเริ่มต้นความคิดอยากจะสร้างเยาวชนเพื่อสืบสานศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้าน ที่นับวันจะหลงเหลือผู้สืบสานสิ่งเหล่านี้น้อยลงเต็มที
เด็กรุ่นใหม่ที่จะมาเล่นดนตรีพื้นเมืองในปัจจุบันเนี่ยมีมีน้อยเต็มทีแทบจะไม่มีเลย เมื่อผมเล่นดนตรีได้สักพักหนึ่งในฐานะที่ผมเป็นครูแล้วก็ได้มีโอกาสสอนเด็กๆด้วย ก็คิดว่าจะทำยังไงที่จะสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนนักดนตรีรุ่นเราที่ที่มีอยู่
ครูต้ำเล่าต่อไปว่าสำหรับการจัดตั้งวงดนตรีพื้นบ้าน เครื่องดนตรีที่จำเป็นคือ ไวโอลิน แมนโดลิน แอคคอร์เดียน กลองรมนา แต่เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในขณะนั้น ทางโรงเรียนมีเพียงเมโลเดียนเก่าๆ ตนจึงได้ขอหยิบยืมกลองและเครื่องทำจังหวะจากวงบุหลันตานี มาทำการฝึกเพลงพื้นบ้านให้กับเด็กๆก่อนจะได้รับงบประมาณบางส่วนจากทางโรงเรียน มาจัดซื้อเครื่องทำจังหวะเพิ่มเติม จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทัพอากาศ จนสามารถซื้อเครื่องดนตรีได้ครบทุกชิ้น และเริ่มทำการซ้อมอย่างจริงจังมากขึ้น โดยมีการนำเด็กที่มีพื้นฐานดนตรี จากวงดุริยางค์ของโรงเรียนมาทำการฝึกซ้อม มีสมาชิกวงขณะนั้นจำนวน ยี่สิบ คน เมื่อสามารถบรรเลงเพลงพื้นบ้านได้ วงอาเนาะบุหลันก็เริ่มมีงานแสดงในโอกาสต่างๆเรื่อยมา ทั้งงานแสดงของหน่วยงานการศึกษาและอื่นๆ จนเมื่อได้แสดงงานระดับจังหวัด มีสื่อนำเรื่องราวภาพการแสดงของวงอาเนาะบุหลัน ซึ่งมีสมาชิกเป็นเด็กชั้นประถมศึกษา ไปเผยแพร่ผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ อาทิ หนังสือพิมพ์คมชัดลึก คอลัมน์ Number One Kiss ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์ข่าวสดเยาวชน ในหนังสือพิมพ์ข่าวสด จนมีหน่วยงานองค์กรต่างๆ เริ่มติดต่อให้ไปร่วมแสดงที่ต่างจังหวัด ซึ่งแต่ละปีมีหลากหลายรายการ อาทิ ร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ สุดยอดเด็กไทยก้าวใหม่ที่ไกลกว่า ที่จังหวัดนนทบุรี งานชายแดนใต้หัวใจเดียวกัน มหกรรมศิลปวัฒนธรรมดนตรีกวีภาพเพื่อชายแดนใต้ ที่กรุงเทพมหานคร งานส่งเสริมงานวิจัยวัฒนธรรมท้องถิ่นใต้ เพื่อเสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนใต้ ที่จังหวัดนนทบุรี งานแถลงข่าวโครงการจัดสร้างภาพยนตร์สั้น ชุดก้าวตามรอยบ้านพระราชา โดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สัมภาษณ์และแสดงสดในรายการ ห้าเช้าข่าวดี ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า ตลอดจนการออกอากาศในรายการทุ่งแสงตะวัน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา และล่าสุด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กระทรวงวัฒนธรรม ยังได้คัดเลือกให้วงอาเนาะบุหลัน เป็นโรงเรียนดีเด่นทางวัฒนธรรม ด้านดนตรีพื้นบ้านอีกด้วย เมื่อถามถึงความภาคภูมิใจต่อความสำเร็จของวงอาเนาะบุหลันณวันนี้ ครูต้ำกล่าวว่า จากความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมเล่นดนตรีของเด็กๆ ผ่านอุปสรรคปัญหา ข้อจำกัดต่างๆ ที่ทางวงได้ประสบ มาจนถึงวันนี้ ทุกครั้งที่ตนเห็นเด็กๆทำการแสดง นั่นคือความสุขและความปลาบปลื้มใจทุกครั้ง
ทุกครั้งที่ลูกศิษย์ผมขึ้นแสดง ผมยืนดูอยู่แล้วเขาสามารถเล่นดนตรีเพื่อที่จะแสดงให้ผู้ชมข้างล่างชมได้ ผมจะรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ผมเห็นลูกศิษย์ขึ้นเล่นดนตรีได้ ผมจะหวนนึกไปถึงครั้งแรกที่เขานั่งฝึกดนตรีกับผม ผมว่าเขาเริ่มจากแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ไม่มีครั้งไหนเลยที่ผมไม่ประทับใจทุกครั้งที่ลูกศิษย์ผมขึ้นเล่นดนตรีนั่นก็คือความสุขของผมที่ผมเห็นลูกศิษย์ผมเล่นดนตรี
แม้วันนี้วงอาเนาะบุหลัน กลุ่มเยาวชนวงดนตรีพื้นบ้านที่ครูต้ำเป็นผู้ผลักดันสร้างขึ้น จะเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั้งในและนอกพื้นที่ แต่ชื่อเสียงที่ได้รับยังไม่สร้างความภาคภูมิใจ เท่ากับการเป็นส่วนหนึ่งที่ได้สร้างนักดนตรีรุ่นใหม่ให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจะเป็นการสานต่อศิลปะทางด้านดนตรีพื้นบ้าน ต่อจากศิลปินรุ่นใหญ่ไม่ให้สูญหายไป และในอนาคตที่กลุ่มเยาวชนเหล่านี้อาจจะเติบใหญ่เป็นครูดนตรีที่พร้อมจะถ่ายทอดความรู้และสร้างกลุ่มศิลปินพื้นบ้านจากรุ่นสู่รุ่นต่อไป
ร่วมสืบสานวัฒนธรรมชายแดนใต้ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า คลื่นอาสาเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์